ว่าตะกี้ฉันคืออ้วนแห้งเดี๋ยววะ
ร่วมพี่สามน้องโขกกันได้ปะเนี่ย
ฉันว่าอาจารย์นี่
มาบัดนี้
อ้วนอีหลี
ได้เวลาทำกับข้าวแล้ว
อ่ะหมูชื่อใช่
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะดิฉันช่องฮาบิดเพลิน OFFICIAL ค่
เอาเอาเอาผงชูรส
มาถึง
ะ
มา
ช่วง
พี่สับน้องโ
มาเนี่ยพี่เสียเสียงคือพี่เมื่อกี้
เออ
พี่สับน้องโคมาค่ะเนี่ยค่ะจะตำจะถ่ายค่ะ
เอาเธอเฮ็ดหยังน่ะ
ให้น้องตำค่ะ
ให้น้องตำค่ะ
ไปตำบักหลาไปตำ
ก่อนจะรอกินอ่าน
เพราะพี่สับ
บักหุ่ง
ข่าวฟังได้หนึ่งข่าวดีกว่า
แล้วค่ะ
มาเอาเลย
อะไรนะ
เอามาแม่
อ่านข่าวฟังก่อน
มาตามในโลก
เออคือนาข่าว
นะ
เออ มันน่าแต่งตัวจังสีมันคือแหมคืออีหลีเด้
ที่ไหน
ไปซื้อเอาก็คือนั่นแหละมันมันคือตาฮักดีไปซื้อเสื้อนี่มันจะใส่อยึดต้นตาลบ่
คือบินมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยว
ก็คือว่าเป็นสูตรกาเป็นพ่วงบุกเจ้า
เดี๋ยวว่าจะใส่เสีย
มีแต่กทมกทมไปทัวร์
อ๋อ เสื้อลูกเกอร์มันน่าซื้อนี่พี่ก็ซื้อของแบรนด์ลูกเกอร์ด้วยนี่
ไปบักหลาไป ตำ
พอนัวเค็มนะ
ตำบักหุ่ง
แต่ไม่ค่อยไม่ไม่เค็มมากนะ
อู้แต่เผ็ดอยู่อ่ะ
เอาตอนปลาแดกใส่น้ำแหน่
นัวเค็มอยู่
เออ
นี่ตอนปลาแดกอะ
โอ้ยยาเย็บ
ประเด็กกับแก่นะคะเขากิน
ปิ่งกับแก
นี่กระสิบดีหนึ่งคุกได้
ปรุง
แต่อีอีพิงกี้ไปใส่สัว
รอ พี่กี่อยู่มงหนุ่ม
อ๋อใหญ่ใหญ่มงเหรอบ่
กูไก่เหตุ
ชอบกินหน่อไม้ไง
เดี๋ยวเมียสีดาดี ไม่สมควร แต่ว่าบักน้ำคือบ่เป็นต้องแบบว่าหนึ่งเป็นต้อง
สิมาด่าอิหยัง
ยืมผงชูรสก่อนเบิร์ดนี่แหละ
ไปโหลดไปโหลดใช่แล้ว
ตำบักหุ่งคือเก่าล่ะพี่น้องขาดบ่ได้คือตำบักหุ่ง
สู้มือต้องมีสู้มือ
อืม มันขาดบ่ได้อีหลี
แต่ก็ต้องเป็นมาหน้าต่ำเท่านั้นเด้
มันเป็นเลือดเลือดเชื้อไขแล้ว
เออ
ตำบักหุ่งนี่
จับใจห้อยดองบอก
อืม
ไปดอยเราต้องฉันท้องเสีย
ไม่ดองมืออื่นซะ
หอยดอง
อุ้ย
บ่ใส่ดอกหอยดอง
ไม่ดองจังมือหลังซะ
เอาน้ำหยดใส่
ไปดูไอ้เอาเก็บ
อันเด็กขวดนั้นเอาน้ำหยดใส่
อันนี้ไป เก็บไป
มือหลังมือหลังจังดองซะ
ฮะ
มือหลังจังดองซะหอย
ฝนกระตกดี
อืม
เอาถุงหนึ่ง
เปรี้ยวหวานนี่เด้อลูกแซ่บๆคือเก่าหั่นล่ะ
น้ำตาลใส่ไปนี่
ยังจ้า
น้ำตาลมาประเดกมา
เอาไทยข้างนี้แน่
ข้าง เอาเขาช่วงหนองโขกอยู่ตอนนี้ไหนเจ้าเปล่าตำน้ำพริกเอยตำบักหุ่งบะเดโดนดอกแป๊บเดียว
ปลาร้าอะไรจ้าจ้า
ครัวปากแดง
ปลาร้าต้มสุกแซ่บ
แซ่บ
ครัว
ปาก
ปาก
แด
แดง
แดง
ง
กินกับน้ำแข็งเย็นๆกับแซ่บ
เออ
ผู้ใดนี่หนาหนาคือผู้ใดนี่
เวลาเขาเมื่อยๆมานี่กินได้เติมด้วยน้ำแข็งนี่แซ่บแซ่บ
น่าคือผู้จัดการ
ผู้จัดการใด
ผู้จัดการฮัดบีด
เอาอี
อาจารย์ปิดบอ
เอานั่นเหรอ
ตำบักหุ่งรอบดึก ขาดบ่ได้
ตัวแซ่เย็นหน่อยหน่อย
คนใส่เขาจะใส่เท่าใดก็
หึ
สอง
มาดิ
น้ำน้องใหม่มัน
สอง
สอง
โอเค
นาที
นาทีอะ
เลย
อะไรเนี่ย
ใส่เลย
น้ำตาลใส่เท่าใด
ที่จัดเต็มก็
ใส่สูตรเจ้าของนั่นล่ะ
บัวสูตรผู้จัดการมันน่ะแซ่บ
เต็ม
ช้อนหนึ่ง
อีบีก็มั่วเต็มอีกเหรอ
อืม
โอ้ยเย็ดไหม
นี่ช้อนหนึ่งไปอีก
ใส่อีกใส่อีกใส่อีก
อีกหน่อยหนึ่งพอ
บอกคงบอกหลายใส่อีก
พอพอพอ
พอแล้ว
มันตะพี่บักไงเนาะบวงบักไงหนึ่ง
บัดนี้ใส่ลูกนาวบัดนี้
พี่ใส่แล้ว
สมนาว
ๆน้ำตาล
น้ำตาล
มะนาวมาจากสวนคุณ คุณพี่
น้ำตาล
สมพงษ์
สมศักดิ์
สมศักดิ์
คุณพี่สมศักดิ์
อุ้ย
เสียงดังยัว
ฟังแต่เสียงโคกเนาะ
ป้าผัดหลายเฮียผัดนมให้
ดังยัว
นี่
ดังยัวละเสียงดังยัวยัวเอาน้ำตาลปี๊บอยู่บ่
ใส่บักนาวไปละลูก
แซ่บ
อุ้ย
หน่อไม้ใส่น้ำก็ดีเด้อคันอยากอะแซ่บเด้อคันหน่อไม้ใส่น้ำตำใส่กับหน่อไม้
เนาะ เอาอยู่บ่เอาสิหั่นให้หนู
คีบเด้อเอาคีบเอาแล้วก็มัดใส่ตู้เย็นเลยบัดนี้มันสิบูด มื้ออื่นเช้าไว้แต่แกงหน่อไม้
ผักเข้าไปใส่แล้ว
น้องใหม่ต้มมันนี่กินกินกับบักหุ่งได้บ่
กินกับตำบักหุ่งก็ได้ ถือว่าเราเราก็ต้มแล้วเนาะเอาใส่โลดบ่ต้องบ่บ่ต้องปาดดอกอีฟก็คือใส่ตำเลยแต่ว่าคันกินกับก็ได้มันจั่งสิบ่จืด
เนาะ
ชิ้น
อืมเอาซิมลูกเป็นจั่งใด
ติม
ซิมเบิดครกเอาซิมทุกคนซิม
อืม
นี่มันขาดอิหยังวะ
อืม
ไหนมันดู
มันเป็นจือลือ
มานี่ดู
เออปลาแดก
บ้าซิมเบิ่งดูบักนาวบ่
บักหน้าพร้อม
โอ้โห
โอ้ย
บักนาวแล้วก็น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บบ่ใส่น้ำตาลปี๊บบ่หน่อย
เออ
บอบอ
โอ้โหโอ้โหแม่
บักนาวกับน้ำตาล
นี่ยังก็โอ้ยหัวโลกหัวหลอนหมดและล่ะ
ปลาร้า ใส่ปลาร้าอีก
บอรสดีรสดี
มันก็มีอีอีนั่นไอยิโนโมโตะทั้งในที่กันนั่น
ทางปุ่นเป็นจั่งใดกัน เอาบ่แม่นผู้จัดการฮาร์ดบีทลืมติ หรือว่าบ่ได้ใส่
ใส่หยัง
ฮอทดอกซื้อมา
ส่วนดอกมัน
มืออื่นมืออื่น
มื้ออื่น
ส่วนดอกว่าสีทอด
เอาไปเห็นมืออื่นซะเจมันหลาย
อ๋อ
มันหลาย
อย่าง
ส่วนดอกมันสีทอด
อย่าง
โอ้
มืออื่นเขากับนัดแรกเขากับกลับมากินเที่ยง
อืม นี่
ตอนเช้าเขาไม่ได้กินหรอกเขากินเที่ยง
ครัวจีด ครัวผู้จัดการฮาร์ดบีทกับน้องตอ
โอ้โห
นี่ เป็นยังวะนี่
มะนาว มะนาวหนูก็เอาเอาสากอะโขกๆมัน
ฟอกไตไว้พรุ่งนี้
นี่พี่น้อง
ให้มันแตกนะเออให้น้ำมันออก
ผัด
นี่
นี่ผักใส่ระยา
เนี่ย
รสพริก
ต่อลูกสาวมึงมาหรือต่อ
มา
แซ่บ
มาเหมียวเหมียวละ
อีบอด
อร่อยไหม
อีบอด
เจมันซิไม่รู้เจ
พรุ่ง พรุ่งนี้แม่จะย้ายแล้วนะ
ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลเลย
เป็นไงลูก ซิมอยู่นี่ว่าเบิดโคกเท่าไหร่จะได้กับเบิดขาโคก
น้ำตาลให้อีกบ่
ปรุงเลยบอ
ทุกคนตำมันเบิดนั่นน่ะ
น้ำตาลยังไม่ได้ใส่
ผักใส่มันก็สีหอมมันก็สีแซ่บ
ไม่เห็นปะ
ใส่ไหมแม่แม่ที่มึงดูดู
เดี๋ยวพึ่ง
เดี๋ยวเราเข้ากับใส่ถ้วยกันโตเลย
อย่าใส่อีกเถอะมันสิจืด มันพอแล้ว
ป้าจะพัววัวค่ะสิเลขสามฉากจริงๆ
ตำพอได้เลียมือเนี่ย
กูโทรหาแม่เวลาเราเรา
เออ บอกแล้วมาเอาผัดหน่อใหม่เนี่ย
นี่นี่นี่
อืมพอดีแล้ว
เนี่ย
ไปไปเทก่อนบอกน้ำไปกินก่อนนี่
บัดมือเฮ็ดกับเขาวคนหน่อยๆคนมาดีดีๆเด้บัดมือเฮ็ดหลายๆคน
เอาใส่นี่ลูก ขาดบ่ได้
เอาน้ำมาก่อน
อาหารหลักตำบักหุ่ง
ลูกเราเป็นบอกมันตุ่มเลยด้วยล่ะ
สิใส่เบิดก็ใส่เลยคันสิใส่เนี่ย นี่
มันสินัวเอง
ส้มตำมานะหรือจะสู้ ผัดหน่อไม้ผู้จัดการ
เอาสู้กันเบิ่ง ลวกผักบุ้งใส่น้ำบัดนี้
ถ้าบุญใส่ระบอนะถ้าบุญใส่ระบอ
บ่
เอาคือบอกผักบุ้งใส่น้ำ
ผักบุ้งอยู่ไส
นี่ลวกไว้ในหม้อ
จักเหลือลวกก็บ่บวกว่าเนาะ
ลวกกินตั้งหาก
เอาใส่ข้างๆก็ได้ยุ้มใส่ก็ได้ตัวเออนี่
เออแบบตตามแบบตำ
นั่นละ
เออ
ตำถาด
เออเพื่อนละตำถาด
จะไปใส่ละ
เดี๋ยวจะพาปิ่งอีพิงกี้กินนะมันมีอันกิน
ตัวใหม่คุณแม่อันเดิมตักออกเอาไว้นี่หมอยละ
เอา
แล้วบัดนี้
ทำไมแล้วเราจะมากินน้ำหอมเหรอ
เอาโคกไปไว้บัดนี้
กินข้าวบ่
ไม่รู้
เขามากินกับเตาบดด
แซ่บเอ้ยแซ่บหลาย
เขาเลือกงานเหรอวันจะพูดเหรอ
ตำเองแซ่บเอง
โอเค
อืม
กินอยู่นี่ล่ะ
พอเขาจะได้ใส่กระทะทอดอันนี้ต่ออยู่
นี่
อืมอืม
จั่ว
ตักสองจานบอกอาจารย์หน่อยตัก
แซ่บ
ไปหน่อยกินตรงนี้ได้บ่
ตักแบ่งน้ำ
ได้ใครได้กินตำบักหุ่งนี่ปากกะเซาเก็บเด้
ต่อ ต่อจานหน่อยแบ่งน้ำ
ไปหน่อยเก็บหน่อยเก็บกระดาษไป
เออ
เก็บเคียงเก็บเก็บ
เอาเก็บเอาโคกเอาหยังไปล้าง
อันนี้ก็คือของคุณแม่เบิดเลยได้นี่
เอาไปอย่าไว้มากเลย
นี่พี่น้อง เรียบร้อยแล้วยั่วๆเลยนะได้พี่น้องกินข้าวรอบดึกน้ำกัน
นี่จ้า
ตำบกหุ่งฝีมือน้องมะนะคือเก่า นี่ครัวฮาร์ดบีทเสร็จแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับพี่น้อง เอื้นยังก่อนนี่ เอื้นยัง
ผัดหน่อไม้ใส่หมูค่ะ
ผัดหน่อไม้ใส่หมู เอาไปใส่กระทะตีมังหนึงใส่กระทะเราจะมาใส่จ้ะอ๋อ
ก็แล้วแต่
หายไป
หายไปนี่พี่น้องยั่วๆ
เอาไปเพิ่มนะคะ
รู้สึกว่าจะ
เอาวางลงวางลง
รู้สึกว่ามันเปียกป่ะครับพี่
เอาทอดอันนั้นให้อยู่ใส่
อยู่ที่น้ำค่าโอ้ยอยู่ที่ราคาตู้เย็น
เดี๋ยวจะทอดอันนี้ใส่อีกอยู่
นี่เดหมูเก็บไปนี่เสียงไปล่าง
นี่พี่น้องนี
เดี๋ยวจะทอ่ดปลาหมึกเพิ่มอยู่เพราะว่าไม่กลัวสิ้นเบิดแล้ว
ทอดอีกทอดอีกแมนแม่กว่าซิมเบิด
เออ มือตอนแรกถอดปากหลายหนึ่ง
เออ
ไม่กลัวสิ้นปลาหมึกจนเบิดราคา
อันนี้เนาะ เอาแม่ปัดมาปัดดูหมองหนึ่งมองไอ้
ไม่กวดว่ากวดลูก
เออไม่กลัวเราจะไม่ปัดไปนะ
กวดออก สะอาดสะอ้าน
กีแล้วไม่กลัวมากกว่าเนี่ย
เอาอาหารให้ไหม
โอ้ย
อืม
นี่เมย์เอาแต่นี้มาตั้งนี่เมย์เอากินได้
โอ้ยพี่น้องไม่ได้กินง่ายดอกหมุนอยู่
เนี่ยมาร์กมันบอก
จากหมุนอยู่ว่า
เอากล่องนี้ก็ไม่กวดเก้าโพด
ห้าสี่สามสองบอกเอาไปบอกเอาไปไปกวดก่อน
อืม เออ
ไอ้ไม่กวด
ว่ามันกินอันอยู่ภัตตาคารหมุนอยู่ภาษา
ยังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่เสียไปใส่ดอก
ยังไม่รู้เรื่อง
ไอ้หยัง
โอเค
เออหัวหัว
เอา เอาตาเขาตางามรูปเนี่ยเอาพี่น้องเด้อไผสิอยากกินก็มากินน้ำกันนะครับ พี่น้องอาหารวันนี้เลิศรส
กำลังจะว่า
แบบแซ่บๆยั่วๆพี่น้อง
ฮัตต่อไหมวัตกรเบื้องตอนนี้
ไม่กินอยู่ไหน
เนี่ยต้มไข่ก็มีต้มไข่ก็มี
ป่ะ เบื้องตอนไปโลดตัด
มันเปิดเลย
เลือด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 
อ่า
เอาจะสั่นละครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ
หน้าที่แล้ว
ครัวเกบีดนะครับ อ่า
เอาหยิบ
เฮ็ดในอยู่ในกินชื่อ
ช่วง พี่สับน้องโค
น้องโครกแมนครับพี่น้องน้องมาดาเป็นผู้ตำน้องมาดาเป็นผู้ตำบักฮวงอ่าเจบีดกับน้องตอเป็นผู้ผัดหน่อไม้แล้วก็ทอดปลาจิโกนบ่ปลาจิโกกับปลาหมึกไข่ส่วนไข่ต้มนี่เป็นท่านยุทธเป็นผู้ต้มนะพี่น้อง
ต่อ ฮะบอแมนบอแมนบอแมน
เอาผู้ใดเป็นผู้ต้ม
นู่นว่าข้าวต้มเอานู่นนู่นนู่น
โอ
โอ้ย
โอเคว่าเกว่าเป็นผู้ต้ม
เออโอ้ยยังล่ะ
เอาอีหยังล่ะบัดนี้พี่น้อง
หลอกพักบุ้ง
โอ้ยบ่ได้ลงง่ายดอกลวกผักบุ้งใส่
ตำปลาตำปลา
เออเลือดเลือดเอาสำหรับพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงสั้นนี้นะครับ พี่น้องจะพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ